พวกนี้จะให้ฉีดยาอีกอย่างน้อย 40 เข็ม อย่างน้อย 40 เข็ม เรากำลังไปสู่ยุคที่คาบาลต้องการควบคุมมนุษย์โดยการเชื่อมร่างกายและสมองมนุษย์เข้ากับอินเทอร์เน็ต เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาต้องการลดประชากรโลกอยู่แล้ว เพราะเรื่องนี้มันต้องช่วยกันทุกคน เริ่มจากการที่ว่าต้องรู้ Smart Meter เป้าหมายของมันและจุดประสงค์ที่แท้จริงคืออะไร ก่อนอื่นเรามาดูก่อน สิ่งที่ไอ้ Smart Meter นี้เขาขายฝันให้เราก็คือว่า เมื่อเราติดโซลาร์เซลล์แล้วเราสามารถที่จะขายพลังงาน คืนให้กับรัฐได้ และเราก็สามารถหาเงินได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ <laughs> ไม่จริง ขาดทุนด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเอาง่ายๆ ผมจะ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นคลิปเรื่องนี้แต่จะพูดสั้นๆก่อน พวกนี้เนี่ยครับ พวกพลังงานทั้งหลายแหละ มันจะหาได้แค่ช่วงนี้นี่แหละ อย่างเช่นตอนนี้มีแดด แล้วก็ต้องแดดดี แล้วก็ต้ององศาอะไรทุกอย่างดี คุณจะสามารถผลิตพลังงานได้ แต่ว่าทุกวันสามารถผลิตพลังงานได้ที่มากกว่า แล้วก็ส่งคืนขายให้กับในกริดหรือว่ารัฐบาล แต่พอตอนเย็นตอนอะไรแล้วคือมันก็สุดท้ายคุณก็ต้องซื้อกลับมาอยู่ดี ถูกไหมครับ แต่ประเด็นคือว่าราคาที่คุณซื้อตอนเย็นเนี่ยราคาพลังงานจะแพงกว่า อย่างเช่นตอนนี้ถึงแม้ว่าสมมติบ้านผมมีก็ตาม แล้วช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันช่วงบ่ายแดดดีก็ตาม และผมสามารถผลิตพลังงานได้มากกว่าที่ผมใช้ที่บ้านอยู่ ดังนั้นผมจึงสามารถคืนได้หรือว่าขายได้ แต่ณเวลานี้คนทั่วประเทศไทยทุกที่มีแดดเขาก็ผลิตได้ แล้วช่วงนั้นเป็นราคาที่แพงช่วงนั้นราคาของพลังงานจะเป็นราคาที่ถูก ดังนั้นณตอนนี้ผมผลิตบ้านนี้ผลิตบ้านนั้นผลิตทุกบ้านผลิต แล้วก็ส่งเข้าไปในกริดถูกไหมครับ ถูกมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า surplus over supply ราคาจะถูกมากๆ ดังนั้นคุณขายได้แค่นิดหน่อย แต่พอตกเย็นเสร็จปุ๊บ ทีนี้พอคุณต้องการใช้ปุ๊บเนี่ยครับ ตอนนั้นคือทุกคนต้องการใช้ไม่มีใครผลิต ราคาขึ้น โดยรวมแล้วคือไม่คุ้ม ถึงแม้ว่าคุณจะใช้แบตเตอรี่ก็ตาม พวกนั้นแพงจะตาย มันก็ไม่คุ้ม แต่ทำไมต้องทำ เพราะว่าโลกร้อน อันนั้นไม่จริง <laughs> ไว้ผมจะทำคลิปโลกร้อนครับ สาเหตุที่ว่าต้องมี Smart Meter ก็เป็นเพราะว่าเหมือนเดิมคือการควบคุม สิ่งที่คาบาลกำลังทำอยู่ สิ่งที่คาบาลกำลังทำอยู่ก็คือว่าควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิต นะครับเขากำลังหาไม่ใช่หาเขากำลัง วาง โครงสร้างพื้นฐาน ในการเข้าควบคุม control ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของชีวิตที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกอย่าง ดังนั้นมันจำเป็นต้องใช้ Smart Meter คำว่า Smart เนี่ยครับแปลว่าอะไรครับ Smartphone Smart TV Smart Meter Smart Air Smart Smart ทุกอย่าง ความหมายของ Smart คือการเชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตและการควบคุม อันนั้นคือความหมายของ Smart Smart ไม่ใช่ฉลาด ภาษาอังกฤษคือฉลาด แต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ย ที่ว่าเป็น IoT นะครับ ไอ้ Smart ทั้งหลายเนี่ย ความหมายของ Smart คือมันเชื่อมกับอินเทอร์เน็ต และมันสามารถควบคุมทางอินเทอร์เน็ตได้ ควบคุมจาก Third Party ได้ อันนั้นคือ Smart ดังนั้น Smart Meter มันไม่ได้ฉลาด Smart Meter คือ ควบคุมมิเตอร์ของคุณได้ผ่านอินเทอร์เน็ต ผ่านแอปอื่นๆ แล้วก็จะเป็นอะไรครับ ก็เป็นพวกเทคโนโลยีต่างๆ พวก AI พวกอะไร สาเหตุคืออะไร สาเหตุในอนาคตที่เขาจะใช้ก็คือการควบคุมการใช้พลังงานบนพื้นฐานของการอ้างว่า โลกร้อน กรุงเทพมหานคร และจังหวัดอื่นๆทั่วโลก โดยเฉพาะจังหวัดใหญ่ๆ รวมถึงจังหวัดเล็กๆน้อยๆก็ตาม จะถูกบังคับและกำหนด เกณฑ์การใช้พลังงาน คุณไม่สามารถเปิดแอร์ เปิดพัดลม เปิดไฟตามอำเภอใจของท่านได้อีกต่อไป เพราะว่าอะไรครับ เพราะอย่างเช่นกรุงเทพมหานคร หรือว่าจังหวัดใหญ่ๆ ที่ว่าไปเซ็นสัญญาตกลง ร่วมกับหน่วยงานหนึ่งที่เรียกว่า C40 ผมเคยทำคลิปนี้แบบละเอียดไปแล้ว ไปตกลงร่วมกับหน่วยงานหนึ่งที่เรียกว่า C40 ที่ตกลงกันไว้ว่าจะทำให้เมืองของตัวเอง อย่างเช่นกรุงเทพก็ตกลงว่าจะทำให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็น Net Zero ความหมายของ Net Zero ก็คือปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ ความหมายของปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ถ้าเป็นศูนย์จริง แปลว่าไม่ใช้พลังงาน หรือผลิต หรือว่า offset พลังงานคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งในเชิงทฤษฎีมันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะบอกให้ทำไมเป็นไปไม่ได้แล้วมันหมายถึงอะไร แต่ผมขอพูดเรื่อง Net Zero ก่อน เขาต้องการทำให้เน็ตทุกเมืองเนี่ยเป็น net zero แต่ความหมายของ net zero คืออะไรครับ net zero คือจะต้องเมืองเมืองนั้นจะต้องปล่อย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ แต่ว่าทำไมเมืองเมืองหนึ่งต้องปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะว่าในเมืองเขาใช้พลังงาน ทุกอย่างเป็นพลังงานหมด สร้างถนนเป็นพลังงาน เปิดไฟเป็นพลังงาน เปิดแอร์ทำงาน เดินทางทำงาน กินข้าวพลังงาน ข้าวที่ถ้าผลิตก็พลังงาน ซื้อข้าวแช่ตู้เย็น เปิดแก๊สต้มน้ำต้มมาม่า ทุกอย่างเป็นพลังงานทั้งนั้น แล้วพลังงานปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์แปลว่าไม่ใช้พลังงาน ถ้าไม่ใช้พลังงานแล้วใช้ชีวิตยังไงครับ ใช้ชีวิตยังไง เพราะฉะนั้นยังไงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ ยังไงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้เรื่อง offset เดี๋ยวผมอธิบายต่อตอนหลัง ทีนี้เมื่อเป้าหมายคือการ offset เมื่อเป้าหมายคือการทำให้มันเป็นศูนย์ ก็ต้องทำยังไงครับ ก็ต้องควบคุมการใช้พลังงานถูกไหมครับ ถ้าผมเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืน ผมก็ต้องถูกจำกัด เพราะว่าเขาบอกว่าทั้งเมืองจะต้องผลิต คาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ ดังนั้นในอนาคต นะครับ ไฟฟ้าจะถูกบังคับให้ถูกใช้ตามกฎเกณฑ์กฎหมายต่างๆ และเวลาที่เขาบังคับ คุณคิดว่าเขาจะให้คุณใช้เพิ่ม หรือว่าให้คุณใช้น้อยลง หรือว่าให้คุณใช้แทบจะไม่เหลืออะไรเลย ในเมื่อเป้าหมายคือเป็นศูนย์ คำตอบคือคุณแทบจะใช้อะไรไม่ได้เลย คุณจะเหมือนกับอยู่ใน อะไรอะ อยู่ในโรงเรียนกินนอนโรงเรียนประจำอะที่เปิดไฟเวลานี้ได้ ปิดไฟเวลานี้ได้ เปิดทีวีเวลานี้ได้อะไรแบบนั้น ไม่มีอิสรภาพ แล้วสามารถควบคุมได้ยังไงครับ มันไม่มีวิธีไหนที่ควบคุมพวกนี้ได้เลย นอกจาก Smart Meter ที่ว่ากฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยจะคือ AI จะเป็นคนคุม หมายถึงว่าจะเป็นคนบังคับใช้ AI ตามเวลาตามกติกาตามจำนวน สมาชิกในครอบครัวตามอะไรพวกนี้มันจะคำนวณหมด แล้วมันก็จะจ่ายไฟตามนั้น ควบคุมการใช้พลังงานของพวกเรา นั่นคือ สิ่งที่คาบาลกำลังทำ นั่นคือสิ่งที่พวกเรากำลังอนุญาตให้เขาทำ บนพื้นฐานของความไม่รู้ และบนพื้นฐานของการอยู่นิ่งเฉย และบนพื้นฐานของการที่ไม่ตั้งคำถาม เป้าหมายของคลิปนี้ให้ท่านได้รับรู้ได้รับทราบ เรื่องนี้เนี่ยครับเขาในต่างประเทศเนี่ยมีประท้วงกันมีอะไรเยอะแยะ ที่อินเดียตื่นรู้เรื่องพวกนี้เยอะมาก มีคนออกมาทำคลิปแบบผม เต็มไปหมดเลยไม่รู้มีตั้งกี่ช่อง มีและมีลึกมากมีละเอียดมาก เพราะว่าจำนวนคนที่ออกมาพูดเยอะ แล้วก็เจาะหลายสาขาหลายรูปแบบหลายอย่าง ทั้งเชิงกฎหมายที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอยู่ ผมไม่เคยพูดเรื่องกฎหมายเลย นานๆทีจะพูด ผมเคยพูดเรื่องพวก IHR แต่กฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆในเมืองไทยก็เปลี่ยนไปเยอะมาก แอบเปลี่ยน หนึ่งในนั้นคือ Carbon Tax เมื่อกี้บอกว่ามัน offset ไม่ได้ ใช่ไหมครับ ทำไมครับ offset ไม่ได้ เพราะว่าทุกวันนี้ที่เขาหลอกพวกเราอยู่ว่าให้ซื้อแล้วก็ปลูกต้นไม้ แล้วก็ขายคาร์บอนเครดิต พวกนั้นนะครับ จริงๆแล้วมันแทบจะไม่มีอะไร เพราะพลังงานที่เราใช้จริงๆอ่ะมันเยอะมาก แล้วพลังงานน้ำมันต่างๆจะไม่หมดไป ยังไงก็ไม่หมด ทุกวันนี้จีนสร้างโรงงานโรงเผาถ่าน ไม่ใช่ทุกวันนี้มันเป็น10ปีแล้ว สัปดาห์หนึ่งเฉลี่ย2โรงที่เขาสร้าง แต่ว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับ เขาคงต้องใช้พลังงานเดิมต่อไป แต่ว่าสำหรับประชาชนเนี่ย อีกมาตรฐานหนึ่งเลย โลกร้อน โลกร้อน หยุดใช้ หยุดใช้ แล้วจะให้เอาพวกโซล่า พวกนี้เข้ามา แล้วก็เอามาเพื่อควบคุมเฉยๆ มันเป็นข้ออ้าง สุดท้ายโซล่ากับ wind ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ไว้ผมทำคลิปโซล่ากับ wind แยกเลยครับ แล้วท่านจะเข้าใจว่ามันเป็นการสร้างความล้มเหลว และทำลายพื้นฐานของเสถียรภาพของเรื่องพลังงานในแต่ละประเทศด้วย แต่พวกโรงเผาโรงถ่านอะไรพวกนี้จะไม่มีวันหมดไป มันหมดไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเขาคงใช้ต่อ โดยเฉพาะแล้วยิ่งมี AI เข้ามา AI นี่คือกินพลังงานเยอะมาก ดังนั้นที่สหรัฐเองก็กำลังสร้างโรงนิวเคลียร์ต่างๆ ไม่ใช่แค่สร้างเป็นของรัฐบาลนะครับ พวกบริษัท AI ต่างๆ พวกบริษัทเทคโนโลยีต่างๆ เขาซื้อเลย เขาซื้อโรงไอ้นี่ต่างๆเลย เพื่อที่ว่าจะมาใช้ในพลังงานของ AI ของตัวเอง พวก Microsoft Google Apple พวกนี้กำลังซื้อโรงงานของตัวเองในการผลิตพลังงาน แต่เขาบอกพวกเราว่า โอ๊ย มันไม่ดี <laughs> เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแผนการทั้งหมดนี้คือการหลอก เพื่อไปจุดในการไปถึงจุดที่เป็นการควบคุม ถามว่าเขาจะคุมไปทำไม บางคนอาจจะถาม เขาได้อะไร ถูกไหมครับ สิ่งที่พวกนี้ต้องการสุดท้ายเลยเนี่ยครับ คือบีบบังคับพวกเราให้หนึ่งเลยคือฉีดยาแล้วก็เชื่อมร่างกายและสมองมนุษย์เนี่ยเข้ากับอินเทอร์เน็ต อันนี้คือเป้าหมายสูงสุด เรากำลังไปสู่ยุคที่คาบาลต้องการควบคุมมนุษย์ โดยการเชื่อมร่างกายและสมองมนุษย์เข้ากับอินเทอร์เน็ต โดยใช้สารตัวหนึ่งที่เรียกว่ากราฟีนออกไซด์ แล้วมีไม่ใช่แค่กราฟีนมีอย่างอื่น มีทั้งการตัดต่อพันธุกรรม ซึ่งมีเทคโนโลยีเยอะแยะ ต้องการฉีด nanobot เข้าไปนะครับ พวกนี้ต้องการควบคุม มันเป็นสิ่งที่พวกนี้ต้องการอยู่แล้ว เขาก็ควบคุมพวกเรามาตลอดชีวิต ถูกไหมครับ ดังนั้นเป้าหมายหลักคือการควบคุมมนุษย์ โดยการเชื่อมร่างกายมนุษย์เข้ากับอินเทอร์เน็ต ถ้าท่านคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่จริง ท่านลอง search Google คำว่า Fourth Industrial Revolution หรือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 มันคืออะไร ลองเข้าไปฟังดูครับ เขาพูดอยู่ไม่รู้กี่รอบแล้วว่า การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 นั้น จะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงภายใน การเปลี่ยนแปลงภายในนั้นคืออะไร นั่นก็คือว่าการตัดต่อพันธุกรรม การเชื่อมร่างกายและโดยเฉพาะสมองมนุษย์เข้ากับ AI เข้ากับอินเทอร์เน็ต เขาพูดไม่รู้กี่รอบ พูดมาเป็นปีๆแล้ว แต่คนก็ยังคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่ว่ามันจะมีการต่อต้านเยอะมากๆ ดังนั้นพวกนี้กำลังควบคุมพื้นฐานเลย ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อกี้ผมเพิ่งทำคลิปรถไฟฟ้าไป อันนี้ Smart Meter เชื่อมทุกอย่างเข้ากับอินเทอร์เน็ตหมด แล้วก็เชื่อมกับหน้ากับใบหน้าของคุณ เขาถึงพยายามให้ใช้สแกนหน้าตลอด เพราะว่าเขาจะเอาบัตรประจำตัวเอาทุกอย่างออกไป คุณจะไม่มีตัวตนอีกต่อไป ตัวตนของคุณจะมาจากใบหน้าที่เชื่อมกับกล้อง ดังนั้นสมมติว่าที่ดินตรงนี้ ถ้าวันนี้มีคนมาบอกผมว่าออกไปจากที่ดินนี้ ไม่ใช่ของคุณ ผมจะพิสูจน์ได้ไงว่าครับว่าที่ดินนี้เป็นของผม ผมก็จะเอาโฉนดมาให้ดู ใช่ไหมครับ แต่ในโลกอนาคตถ้าไม่มีพวกนี้อีกต่อไปทุกอย่างเป็นระบบดิจิทัล ข้อมูลนี้พื้นที่ดินนี้จะเป็น tokenize หมด แล้วไปเชื่อมกับความเป็นเจ้าของบนพื้นฐานของใบหน้าผม ตอนนี้ถ้าใครจะมาอะไรจะมาปุ๊บเนี่ย ผมจะต้องยืนยันใบหน้าเท่านั้น ถูกไหมครับ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างกำลังถูกเอาไปเป็นศูนย์กลางอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเรา เป็นสิ่งที่เราใช้ สิ่งที่เราเป็นในการดำรงชีวิตทุกอย่างเชื่อมเข้าระบบอินเทอร์เน็ต เชื่อมเข้าระบบเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่มีศูนย์กลางควบคุมไว้อยู่ ดังนั้นอิสรภาพไม่มีแล้ว เมื่ออิสรภาพไม่มีแล้ว เราต้องขออิสรภาพ ขอนั่งรถไปหน่อย ขออยู่ที่นี่หน่อย ขอเงินหน่อย เงินเป็นดิจิทัล ทุกอย่างก็คือการขอ แต่การขอที่นี้ไม่ใช่แบมือแบบนี้ การขอแบบนี้คือ พวกนี้จะให้ฉีดยาอีกอย่างน้อย 40 เข็ม อย่างน้อย 40 เข็ม ผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้ว ตอนปี 2020 40 เข็ม เพื่อเชื่อมร่างกายทั้งหมดเข้าหมดเลย และคนจะเสียชีวิตเยอะมาก แต่ว่าเขาจะไม่มาย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาต้องการลดประชากรโลกอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่พวกนี้จะทำก็คือว่าจะฉีดให้จำนวนเยอะมาก แล้วร่างกายคนไหนทนได้ อยู่รอดมาได้ ก็จะเข้ากับระบบ แล้วก็เชื่อมสำเร็จ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เกินกว่า 70-80% หรือ 90% ของโลก จะล้มตายไป อันนี้คือแผนการของพวกเขา ดังนั้นถ้าฟังแบบนี้แล้ว คุณก็ต้องตั้งคำถามว่าจะทำอย่างไร คำตอบเนี่ยคือการรู้แล้วบอกต่อและไม่ให้ระบบพวกนี้เข้ามา ไม่เอาระบบสแกนหน้า ไม่เอาสมาร์ทมิเตอร์ ไม่เอารถดิจิทัล รถไฟฟ้า ไม่เอาพวกนี้ออกให้หมด มันถึงจะเข้ามาไม่ได้ แต่ถ้านั่งนิ่งนอนเฉย เขาอยากทำก็ปล่อยเขาทำไป เขาอยากจะอันนี้ก็เอามา แบบเนี้ยไม่ช่วยกันบอก มันก็จะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ แล้ววันวันหนึ่งพวกนี้จะใช้ พวกนี้จะแปลงร่างเลยครับ พวกนักการเมืองที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่จะแปลงร่างไปเลย ท่านจำได้ไหมตอนที่เขาบังคับฉีดยาโควิด เขาบังคับเลยเขาไม่แคร์ เขาสั่งให้คุณปิดธุรกิจปิดโลกเขาก็ทำมาแล้ว ปิดทุกอย่างก็ทำมาแล้ว ไม่ฉีดยา ทั้งๆที่คนฉีดยาแล้วก็ล้มแล้วก็ร่วง ก็บังคับฉีดยา มันมีด้วยเหรอครับแบบนี้ พวกนี้ครับคือเขาหน้ากากที่เขาใส่ตอนนี้อยู่ที่ดูดียิ้มแย้มแจ่มใส สวัสดีอะไรอย่างเงี้ย หายหมดเวลาที่เขาสามารถควบคุมเราได้แบบเบ็ดเสร็จ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ดีหรือว่า ถึงแม้ว่าเขาจะดีก็ตาม แล้วเราจะเอาอิสรภาพของเราไปให้กับนักการเมืองให้กับกลุ่มบริษัทไปเพื่ออะไรครับ อิสรภาพของเรามันควรอยู่กับเราปลอดภัยที่สุดไม่ใช่เหรอครับ ดังนั้นผมอยากให้ท่านทราบ อยากให้ท่านรู้ และอยากให้ท่านช่วยกัน เพราะเรื่องนี้มันต้องช่วยกันทุกคน เริ่มจากการที่ว่าต้องรู้ เพราะถ้าท่านไม่รู้ ถ้าวันนี้ผมไม่พูด ท่านก็อาจจะไม่รู้ แต่ถ้าตอนนี้ท่านรู้แล้ว ท่านก็จะบอกว่าฉันไม่เอาแล้ว แต่ถ้าท่านไม่เอาคนเดียว มันก็ไม่ได้ ดังนั้นท่านต้องบอกต่อ ถูกไหมครับ ช่วยกันรู้ ช่วยกันบอกต่อ ช่วยกันทำคลิป ช่วยกันทำอะไรก็ได้ คือกระจายข้อมูลออกไปให้คนเห็น คนรู้และให้คนเข้าใจ เพื่อที่ว่าพวกเราจะช่วยกันต้านมัน ไม่ยอมรับมันเข้ามา ไม่เอาสมาร์ทมิเตอร์ ไม่เอาอะไรพวกนี้เข้ามา แค่นั้นแหละ พวกคาบาลจะทรงพลังแค่ไหนก็ตาม ก็ทำอะไรไม่ได้ อำนาจที่แท้จริงนั้นอยู่ในมือของพวกเราทุกคน ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง แต่ทุกคนครับ ขอบคุณครับ